ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Story Teller รายการที่จะรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วโลก เพื่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนบรรยากาศที่เพื่อนนั่งคุยกันนะครับ และวันนี้เราขอเสนอ อาถรรพ์และคำสาป โรงพระศพมัมมี่ เจ้าหญิง นาดา อาเมน รา ในบรรดาเรื่องเหนือธรรมชาติทั้งหลาย เรื่องราวทั้งหมดต่อไปนี้อาจเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าพิศวงที่สุด และยากที่จะอธิบาย มีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่มีคำถามมากมายว่าเป็นเรื่องจริงหรือ เป็นเพียงแค่นิยายที่หลายคนได้เล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับอาถรรพ์และคำสาปของเจ้าหญิง อาเมนรา ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในช่วงที่เจ้าหญิงอาเมนรายังมีชีวิตอยู่ เธอมีนิสัยที่โหดเหี้ยม ชอบจับทาสและเฉลยมาทรมานทารุณกรรม เพื่อความสนุก พอเจ้าหญิงสิ้นพระชนก็ได้มีการบรรจุพระศพลงในโรงไม้ที่ประดับตกแต่งไปด้วยทองคำและเครื่องเพชรนิลจินดาต่างๆ และหลังจากนั้นก็นำไปไว้ที่สุสานหลวงลักซอร์ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ ซึ่งภายในสุสานหลวงแห่งนี้เต็มไปด้วยคำสาปโบราณของนักบวชที่ได้จารึกเอาไว้มากมาย เพื่อจะปกป้องกษัตริย์ของพวกเขามิให้ใครมารบกวน จนกระทั่งในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้มีกลุ่มมหาเศรษฐีชาวอังกฤษสี่คน ได้เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอียิปต์และได้เข้าชมสุสานหลวงลักซอร์ที่ฝังพระศพของเจ้าหญิงอาเมนราเอาไว้ และได้มีผู้มาเสนอขายโลงบรรจุศพมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราให้กับเศรษฐีทั้งสี่คน เนื่องจากกลุ่มคนรวยในยุคนั้นนิยมซื้อมัมมี่เอาไว้ตกแต่งบ้าน และเศรษฐีคนหนึ่งได้ตัดสินใจซื้อโลงศพของเจ้าหญิงอาเมนราเอาไว้ และได้เอาโลงศพมัมมี่นี้มาเก็บไว้ในโรงแรมที่เขาพัก ในอีกสองชั่วโมงต่อมา เขาได้เดินไปในทะเลทรายและก็ไม่ได้เดินกลับมา หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นเศรษฐีคนนั้นอีกเลย ในวันต่อมาเศรษฐีคนที่สองได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องตัดแขนทิ้งไปหนึ่งข้าง และเศรษฐีคนที่สามระหว่างทางกลับอังกฤษก็ได้รับข่าวร้ายจากครอบครัว ธนาคารที่เขาลงทุนเอาไว้ได้ล้มละลายจนทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว ส่วนเศรษฐีคนสุดท้ายต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาหายขาดได้ และหลังจากนั้นโลงพระศพมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราได้มีการซื้อไปจากเศรษฐีลอนดอนคนหนึ่ง และระหว่างการขนส่งจากประเทศอียิปต์มายังประเทศอังกฤษนั้น ก็ได้เกิดอุปสรรคต่างๆตลอดการเดินทาง จนโลงพระศพมัมมี่ของเจ้าหญิงมาอยู่ในการครอบครองได้ไม่นาน ก็ทำให้ครอบครัวของเศรษฐีนี้ได้ประสบเหตุร้ายต่างๆ เช่น อุบัติเหตุทางถนน จนไปถึงไฟไหม้บ้านเลยล่ะครับ และจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำให้เศรษฐีชาวลอนดอนได้ตัดสินใจบริจาคโลงศพมัมมี่อาถรรพ์นี้ให้กับพิพิธภัณฑ์อังกฤษ และเหตุการณ์ต่างๆมากมายก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่โลงพระศพถูกยกลงจากรถบรรทุกมาไว้ในสวนของพิพิธภัณฑ์ รถบรรทุกเกิดพลิกคว่ำและยังได้ล้มทับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเสียชีวิต และในขณะที่คนงานได้ยกโลงพระศพขึ้นบันได ทำให้คนงานคนหนึ่งได้ตกบันไดขาหัก และในอีกสองวันต่อมา พนักงานอีกคนได้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากที่โลงพระศพของเจ้าหญิงอาเมนรา ได้จัดแสดงอยู่ในห้องอียิปต์ของพิพิธภัณฑ์ในลอนดอน ตอนกลางคืนพนักงานรักษาความปลอดภัยยังได้ยินเสียงร่ำไห้ออกมาจากภายในโลงพระศพอีกด้วย และยังเกิดเหตุการณ์ข้าวของในพิพิธภัณฑ์นั้นล้มกันระเนระนาดในตอนกลางคืนด้วยครับ ซ้ำแล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่บนโต๊ะทำงานของเขา จึงทำให้พนักงานคนอื่นๆ ปฏิเสธที่จะเฉียดกายเข้าไปใกล้โลงศพคำสาปนี้ และในที่สุดพิพิธภัณฑ์ได้ตัดสินใจย้ายมัมมี่ไปยังห้องใต้ดิน แต่ในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ พนักงานก็ป่วย บาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตกันโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อหนังสือพิมพ์ได้ทราบข่าวลือจากพิพิธภัณฑ์ นักข่าวคนหนึ่งได้เดินทางไปถ่ายรูปโลงพระศพมัมมี่ และได้นำรูปไปล้าง ก็ได้พบเหตุการณ์ที่น่าพิศวงเป็นอย่างมาก เพราะเขาได้เห็นลวดลายบนโลงพระศพเป็นรูปมนุษย์ที่แสดงความทุกข์ทรมานแสนสาหัสด้วยครับ ไม่นานหลังจากนั้น พิพิธภัณฑ์ก็ได้ขายมัมมี่เจ้าหญิงอาเมนราให้กับนักสะสมคนหนึ่ง ซึ่งก็ก่อให้เกิดความสูญเสียและความตายอีกเช่นเคย เขาอยากจะกำจัดมันทิ้งไป แต่ก็ไม่มีพิพิธภัณฑ์ไหนยอมรับ เนื่องจากได้ยินเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของมัมมี่ต้องสาปนี้ จนกระทั่งนักโบราณคดีหัวแข็งท่านหนึ่งตกลงซื้อ และให้ขนส่งมัมมี่โดยเรือลำหนึ่งมายังนิวยอร์ก และในคืนที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ท่ามกลางเสียงหวีดร้อง ร่ำไห้ และความหวาดผวาของผู้คน เจ้าหญิงอาเมนราก็ดำลงสู่ก้นทะเลของมหาสมุทรแอตแลนติก พร้อมๆกับผู้โดยสารอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ชีวิต ชื่อของเรือลำนั้นก็คือ ไททานิค เรือที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายออกมายืนยันว่าในคืนที่เรือไททานิคจมนั้น ได้มีโลงพระศพของเจ้าหญิงอาเมนราขึ้นมาด้วย แต่ในบัญชีกลับไม่ปรากฏ รายชื่อของโลงพระศพของเจ้าหญิงอาเมนราแต่อย่างใด ว่ากันว่านักโบราณคดีได้จัดแจงซ่อนมัมมี่เอาไว้ใต้ท้องเรือ เนื่องจากว่าไม่ได้รับอนุญาตให้นำขึ้นเรือมา และเขายังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมัมมี่ให้ผู้โดยสารท่านอื่นบนเรือฟัง ก่อนคืนวันที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วยครับ แต่ในบางข้อมูลก็กล่าวว่า หนังสือพิมพ์อังกฤษเอาข่าวนี้ไปตีพิมพ์ กลายเป็นข่าวดังทำให้ประชาชนหวาดกลัว ไม่มีใครอยากเฉียดเข้าไปใกล้หีบพระศพเลย ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอังกฤษ จึงตัดสินใจมอบหีบพระศพใบนี้ให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เรือไททานิค เป็นเรือที่ลือกันว่าไม่มีวันจม และถือว่าเป็นเรือที่หรูหราที่สุด หากจะขนย้ายหีบพระศพไปกับเรืออย่างเปิดเผย ก็กลัวว่าผู้คนจะแตกตื่น ซึ่งทางนิวยอร์กก็ยอมรับอย่างยินดี โดยให้ทางอังกฤษจัดส่งโดยเรือที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุด และใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น ก็คือเรือไททานิค เลยจำเป็นต้องกระทำอย่างเป็นความลับ ทางฝ่ายขนส่ง จัดทำการบรรจุหีบพระศพ ใส่ลังอย่างดี แล้วนำไปซ่อนไว้ใต้ท้องเรือ ไม่มีผู้โดยสารทราบเลยแม้แต่คนเดียว ว่ามีหีบพระศพอียิปต์โบราณที่มีอาถรรพ์บรรทุกมากับเรือด้วย ผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีก็คือบริษัทผู้จัดส่งเท่านั้น ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดว่าเรือไททานิคที่มีอุปกรณ์เดินเรือทันสมัย ทำไมถึงอับปางเร็วยิ่งนัก หรือทำไมถึงต้องพุ่งเข้าชนภูเขาน้ำแข็งเข้าอย่างจัง แต่บริษัทผู้รับจ้างขนหีบพระศพ และบริษัทประกันภัยเท่านั้นที่ทราบอยู่เต็มอกถึงเหตุการณ์ที่เรือไททานิคชนภูเขาน้ำแข็ง จนมีผู้เสียชีวิตมากมาย หรือจะเป็นเพราะคำสาปของเจ้าหญิงอียิปต์โบราณ อาเมน รา ที่ทำให้เรือไททานิคต้องคำสาป และถูกทำลายด้วยมนตราโบราณอายุนับพันปี เจ้าหญิงองค์นี้คงต้องการที่อยู่ที่สงบ ปราศจากการรบกวนของผู้คน เธอจึงเลือกท้องน้ำที่ลึกที่สุด ซึ่งจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มีใครสามารถกู้เรือขึ้นมาได้ เพราะความลึกของมหาสมุทรนั่นเองครับ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงนิยายคำเล่าขานต่อๆกันมา หรือนั่นคืออาถรรพ์ต้องสาปที่มนุษย์เข้าไปรบกวนโลงพระศพของเจ้าหญิงจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องราวอะไรต่อ และอยากให้ผมนำมาเล่าให้ฟัง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คิดซะว่าเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ